I'll keep it super simple. I'll say like, just show me how to do a kick because you have like the Muay Thai guys who show Muay Thai.
โอเคสวัสดีครับนาบิลครับ
สวัสดีครับ
เดินทางมาถึงโตเกียวเรียบร้อยนะความพร้อมตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงคู่ชกกระทันหันด้วยเป็นไงบ้างน้องชาย
ก็ดีครับผม
อืม
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ ร่างกายก็ ดีอาจจะแข็งแรงกว่าเดิม
อืม
ด้วยซ้ำเพราะว่าไม่ได้ลดน้ำหนักไม่ได้อะไรครับ ก็คุมเริ่มลด เมื่อวานครับใช่เริ่มตัดอาหารตัดอะไรเมื่อวาน
นี่เท่ากับว่าคือน้ำหนักเราก็ลดไม่กี่โลเลยใกล้ถึงวันชก
ใช่ครับไม่กี่กิโลประมาณ3 โลนิดๆประมาณนี้ครับใช่
อืม ย้อนกลับไปก่อนหน้าที่จะได้มีการเปลี่ยนแปลงคู่ชกมาทางฝ่ายนั้นแจ้งคือ เรารู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่บอกว่าแฮกเกอร์ตี้ถอน
ผมก็เอ้าเหรอประมาณนี้ครับผมไม่ได้อะไรครับ แล้วก็
อืม
ผมยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ครับ ยังแบบหวังว่าแบบโอเคเขายังไม่ประกาศเป็นทางการ
อืม ครับ
อาจจะแบบยังต่อยอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วหลังจากนั้นไม่กี่วันครับเขาก็บอกแล้วว่ามาบอกผมแบบบอกตรงๆว่าแฮกเกอร์ตี้ถอนแต่ว่ามีคู่ชกมาแทน ต่อย70โลนะ
อืม
70โลเลยเหรอตอนแรกก็นึกว่ามวยไทยแต่ไม่ใช่คิกบ็อกซิ่ง
ครับ
คิดไปคิดมาผมก็ขอดูคู่ชกก่อนอะไรเงี้ยครับเขาก็บอกคู่ชกมาครับก็
อืม
ผมก็ดูนะครับว่ายังไงก็คิดไปคิดมา อยากต่อยครับอยากต่อยมากครับผมซ้อมมา2 เดือนครับซ้อมมาดี แล้วก็ร่างกายก็พร้อมแล้วอ่ะพร้อมมากๆไม่ต้องลดน้ำหนักด้วย
อืม อืม
รู้สึกว่า ต้องลองยังไงเราก็ต้องขึ้นมา70อยู่แล้ว
ครับ
ลองมาลองแรงปะทะดูก่อน
อืม
ก็ตอบตกลงครับ
อืมพอตอบตกลงแผนการซ้อมนะมันเปลี่ยนแปลงไหมน้องพอเราซ้อมมวยไทยมาแทบจะเกือบจะชกละโค้งสุดท้าย
ก็ ไม่มันก็เปลี่ยนแน่นอนว่าเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วครับผม รู้ก่อนหน้าประมาณ2 อาทิตย์นิดๆมันต้องเปลี่ยนแปลงเพราะว่า คนละกติกาเนาะแล้วก็แต่ว่า
ครับ
ไฟต์ล่าสุด ก่อนต่อยมวยไทยผมก็ต่อยคิกบ็อกซิ่งมาแล้วเราก็ซ้อมมาผมมันก็
อืม
ยังไม่ได้หายไปไหนครับมันไม่หายไปไหนอยู่แล้วว่า ตอนนี้มันอยู่ช่วงการเรียนรู้แล้วมันเรียนรู้ทุกอย่างทุกทักษะอยู่แล้ว ก็ดีครับได้ต่อยคิกบ็อกซิ่งต่อเนื่อง2ไฟต์ก็จะได้พัฒนาทักษะคิกบ็อกซิ่งไปด้วย ในตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงเพราะว่าคู่ชกเปลี่ยน กติกาเปลี่ยนแล้วน้ำหนักก็เปลี่ยนด้วย แต่ไม่ได้มีปัญหาไม่มีปัญหา
อืมพูดถึงวาจิมินะครับผู้ชกวาจิมะผู้ชกเราได้มีการศึกษา <laughs> หลุดเลยได้มีการศึกษาผู้ชกเรามากน้อยขนาดไหนครับพี่
ศึกษาครับศึกษาก็ดูเทปครับเขาก็เก่งเขาเป็นแชมป์เลยเขาเก่งมากครับผมเขาเป็นแชมป์
อ่าฮะ อืม
ผมก็เลย อยากลองครับแพ้ชนะไม่ได้เสียหายครับเพราะว่าไม่ใช่ รุ่นน้ำหนักผมต่อยแบนตัมเวทอันนี้ผมแบกน้ำหนักขึ้นมาเฟเธอร์เวทครับเขาก็น่าจะตัวใหญ่กว่าผมแหละ
อืมฮึ
ตัวใหญ่กว่าอยู่แล้วตัวใหญ่กว่าอยู่แล้วก็
เมื่อวานนี้เจอกันแล้ว
เขาสูงนะครับสูงอยู่เพราะว่าไม่ได้ชกกับคู่ชกสูงแบบนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะสูงสุดแล้วใน
อืมฮึ
ONE ถ้าที่ผมเจอมา แต่เมื่อวานใส่สูทกันก็เลยยังไม่เห็นตัวไม่เห็นขนาดตัว
ครับ จากที่ย้อนไปดูฟอร์มของเขาเห็นอาวุธอะไรของเขาที่เราคิดว่าเขาเก่ง
เตะ เขาเตะขาแรงมากครับผมเตะขาเก่งเตะขาเก่งแล้วก็เป็นคนเดินครับเดิน เดิน
อืม
เดินเตะขาผมแข็งแรงครับ
อืมน้องครับ ก็ พอมาถึงญี่ปุ่น บรรยากาศเป็นไงบ้าง
เออก็ดีครับผมแต่ผมไม่ค่อยได้ออกไปไหน
อ่า
ก็อากาศเย็นอากาศเย็นดีครับไม่ได้ หนาวมาก
ครับ
เย็นครับผมแล้วก็ยังไม่ได้ออกไปไหน เก็บตัวอยู่โรงแรมครับแล้วก็
อืม เ
มันชิลครับชิล
สบายอากาศเย็นๆก็ไม่ได้ถือว่าหนาวมากก็
ใช่ครับใช่ ไม่
เราเคยมาแล้วครั้งหนึ่งเนาะ
ใช่ครั้งล่าสุดหนาวกว่าหนาวกว่านี้
เป็นไงชอบบรรยากาศเห็นบอกในมิวเคยบอกว่ามาต่อยที่ญี่ปุ่นชอบบรรยากาศมาก
ชอบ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 มากครับ สะอาด สงบนะครับผู้คนก็ ไม่เป็นภาระเดือดร้อนใครเลยเขาตั้งหน้าตั้งตาทำสิ่งที่เขาต้องทำเดิน
อืม
เดินก็เดินก้มหน้าไม่สนใจใคร ก็ดีครับผมดีดีเงียบดีครับ
แล้วเรื่องอาหารการกินของนาบิลมีการเตรียมตัวความพร้อมไงบ้างครับ
อาหารการกินปกติครับกินปกติเลยผมกินได้เกือบทุกอย่างครับ
อ๋อ
ใช่ผมกินชิวครับ
คราวนี้พูดถึงผู้ชกของเรานะแน่นอนไฟนี้มันอาจจะ เราพลาดกันไปนะครับเราในส่วนของตัวอนาคตนี่ก็ยังคง145ยังมุ่งเป้าที่2กติกาเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ145 145ไฟล์นี้มัน155เพราะว่า
อืม ใช่
มันหาคู่ชกไม่ได้ครับมันไม่มีใครมาแทนแน่นอนครับเพราะว่า เป็นการป้องกันแชมป์มวยไทยก็ มันไม่มีใครแล้วครับใน ranking ก็ มันไม่มีใครเสียบทันครับ
อืม
เอาตรงๆมันก็ไม่มีใครมาชกให้ทันก็ เขาน่าจะหาใครไม่ได้ด้วยครับก็เลยไม่มีครับใช่
อืม
ก็เลยต้องต่อยคิกบ็อกซิ่งเฟเธอร์เวท
ครับ
ถ้าไม่รับก็ไม่ได้ต่อย
ก็ไฟนี้เห็นนาบิลเมื่อวานนี้พยายามเน้นบอกว่าไฟนี้จะพยายามให้มันมีผลแพ้ชนะเกิดขึ้นได้เพราะไฟแรกเราต่อยอาจจะ fail นิดนึงมัน
Fail
มีอุบัติเหตุเรื่องของการจับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยความมั่นใจไฟนี้ของนาบิล
ใช่ครับ
มั่นใจมากน้อยขนาดไหนบ้างครับ
มั่นใจครับมั่นใจเต็มร้อยทุกไฟต์อยู่แล้วครับมันอยู่ที่ว่า
อืม
ทำได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงอยู่บนเวทีครับมันเป็นการเกมกีฬามันมีแพ้ชนะ
อืม
เกมกีฬามีแพ้ชนะเป็นเรื่องปกติ นักมวยก็ทำเต็มที่ก็พอครับผมแค่นั้นขอให้คู่ชกทำเต็มที่เหมือนกันครับ
เราคิดว่าเกมของเราเนี่ยมันก็มีแฟนบางส่วนว่าโหนาบิลก็ค่อนข้างจะได้เปรียบส่วนสูงเยอะมีโอกาสเหมือนกันที่จะโดนเข่านาบิลจุกตัวเราคิดว่ามันมีโอกาสที่จะจบไม่ครบยกไหม
มีครับผมอาจจะโดนเตะขาหักก็ได้ <laughs> ไม่รู้
อ๋อ เออเออ
ไม่มันเป็นไปได้สองทางครับเพราะเขาเก่งนะครับเขาไม่ใช่คนที่แบบไม่รู้มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นแชมป์
ครับ
K1 ครับเขาเก่งจริงๆครับ แต่ก็มันอยู่ระดับโลกกันแล้วครับผมมันก็ต้องวัดกันไปครับผมก็ยิง อนาคตผมก็ต้องมาเฟเธอร์เวทอยู่แล้วก็มาลองรับแรงปะทะดูครับแต่ผมรู้สึกว่าไหวเพราะว่าตอนซ้อมตอนอะไรก็
อืม
แต่ละคนที่ผมซ้อมด้วย ตอนเล่นกันแรงๆครับก็เฟเธอร์เวทกัน เผลอๆใหญ่กว่าด้วยซ้ำไลท์เวทบ้างครับผมมัน มันต้องตัวเท่านั้นครับถึงจะซ้อมด้วยแล้วมันเอาอยู่ครับผมเพราะว่าถ้าผมซ้อมกับรุ่นแบนตัมเวทด้วยกันเขา มันยังไงยังไงอยู่มันยังไม่มันไม่เข้าครับมันไม่เข้ามือต้องเตะตอนผมซ้อมก็ซ้อมกับพวกโมฮัมหมัด
อ๋อ
เซซาลานี่อะไรเงี้ยผม70โล พี่ขาวจานสินสมุทรอะไรเงี้ยผมตัวใหญ่กันทั้งนั้นนะผมในค่ายก็75ขึ้นถ้าซ้อมกับผม ก็ ไม่รู้ก็ต้องลองแรงปะทะดูครับเพราะว่าตอนซ้อมใส่สนับแข้ง
ครับ
ใส่กับไม่ใส่มันไม่เหมือนกัน
อืม
ต้องลองดูครับแต่ว่าอยากลองครับอยาก
เราพูดถึงรุ่นใหญ่ๆที่เราปะทะเราปั้มมาเนาะเราคิดว่า145นี่เรายืนระยะได้ประมาณสักกี่ไฟต์กี่ปีเนาะ
ผมยังยืนได้ครับยืนได้จนกว่าผมจะเอาแชมป์แล้วก็แชมป์คิกบ็อกซิ่งแล้วก็ป้องกันครับ ป้องกันแล้วก็ คิดว่าน่าจะปีครึ่ง2 ปีมีถึงครับ
คือบรรลุเป้าหมายสองกติกาแล้วค่อยจะขยับขึ้นมา
ใช่ใช่บรรลุเป้าหมายสองกติกาแล้วก็ได้ป้องกันแชมป์สักหน่อยแล้วก็
อืม
ทำน้ำหนักไม่ได้แล้วค่อยไปครับ
อืม คราวนี้ในรุ่นของเราเนาะ145ก็มีต่อยร่วมไฟต์อย่างคู่ซูเปอร์เล็กกับยูกิโยซะอันนี้ก็145เหมือนกันในมุมมองของเราเนี่ยมองคู่นี้ยังไงครับ
มองคู่นี้ออกได้ ทั้งสองคนเลยจริงๆครับ แต่ผมมองพี่ซุปเปอร์เล็ก มากกว่าเพราะว่าพี่ซุปเปอร์เล็กหลากหลายกว่า
อือฮึ
ชอบสไตล์พี่ซุปเปอร์เล็กมากกว่ายูกิ
อืม
ก็ยูกิค่อนข้างขี้คุยด้วยครับก็เลยไม่ชอบเขาด้วยเป็นการส่วนตัวแต่ว่า
อ๋อ
ถ้ามุมมองแบบเป็นกลางนะครับ
ครับ
มองพี่ซุปเปอร์เล็กมากกว่าเพราะว่า พี่ซุปเปอร์เล็กเขา ครบเครื่องมากกว่าเขามีหลายอย่างมากกว่ายูกิยูสะเขาจะมีสไตล์เขาอย่างเดียวเขาไม่หลากหลายครับผมแต่เขาเก่งมากนะเป็นสไตล์เขา
อือฮึ
เราต้องยอมรับจริงๆครับว่า สไตล์เขาเก่งจริงๆครับ แต่ความหลากหลายผมให้พี่ซูเปอร์เล็ก
อืม
ก็ถ้ายูกิไม่สามารถนับพี่ซูเปอร์เล็กหรือว่าน็อกพี่ซูเปอร์เล็กได้ผมคิดว่าคะแนนน่าจะออก พี่ซูเปอร์เล็กครับ
อ๋อโอเคแล้วคู่ชกเราได้มีทักทาย say hi กันบ้างไหมฮะ
โลกผมเหรอ
ใช่ใช่
มีครับมีก็
เขาเป็นไงบ้าง friendly ไหม
มีคมนะครับคนญี่ปุ่นเลยก็จับมือครับวัน
อ๋อ
face off เมื่อวานก็จับมือกันไม่มีปัญหาอะไรครับผมคนญี่ปุ่นเขา
ครับ อ่า
respect ให้เกียรติอยู่แล้ว
รอบนี้ไม่มีผลักอกนะ
ไม่มีครับ
<laughs> สุดท้ายแล้วนาบิลฝากเลยถึงแฟนมวยชาวไทยที่รอชมรอเชียร์เรามากเลยครับไฟต์นี้
ก็ผมขอฝากทุกคนนะครับผมเข้ามารับชมนะครับONE 173นะครับเพราะว่า ไฟ อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ที่สุดยอดที่สุดของ ONE Championship แล้วนะครับผมแล้วก็ฝากให้กำลังใจนักชกไทยทุกคนนะครับผม ให้กำลังใจผมด้วยครับ ผมจะเอาชัยชนะกลับไปประเทศไทยให้ได้ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ให้กำลังใจขอบคุณมาก
โชคดีครับนาบิลขอบคุณครับ ครับ